เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดี มาอำนวยพรแก่ทุกๆท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ มีสติปัญญาแจ่มใส และเข้มแข็ง ตลอดจนสุขภาพที่แข็งแรง ประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน คนไทยเรานั้น มีน้ำใจไมตรีต่อกัน ใฝ่ใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสมอมา ไม่ว่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น เราคนไทย ก็ต่างพร้อมจะร่วมมือร่วมใจกัน ปัดเป่าบรรเทา ความทุกข์ยากเดือดร้อนของกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้กำลังใจปลอบโยนซึ่งกันและกัน เพื่อให้ความทุกข์ยากนั้น ผ่อนคลายและบรรเทาลง การที่เราทั้งหลายสามารถร่วมมือร่วมใจ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของโรคระบาด หรือเหตุการณ์ภัยพิบัติใดๆที่เกิดขึ้น เราคนไทย ก็สามารถร่วมมือแก้ไข และป้องกัน จนสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้น ผ่านพ้นและคลี่คลายไปได้ด้วยดี นั่นเป็นเพราะพื้นฐานจิตใจที่ดีงามของคนไทย ซึ่งมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกัน น้ำใจไมตรี อันทรงคุณค่าที่เราทุกคนมีให้แก่กันนี้ เปรียบเสมือนพลังอันยิ่งใหญ่ ที่ผนึกเข้าด้วยกัน เป็นกำลังสำคัญ ให้บ้านเมืองของเรา นั้นมั่นคงดำรงอยู่ และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างยั่งยืนถาวรตลอดไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ นับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และมีความสุข ความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนา ตลอดศกหน้านี้และตลอดไป